บรรยากาศตอนเช้า ลุกดีๆ ไปสุ่มให้ย่างกันย่างหอยลุกได้ไหมล่ะ โอ้หมอนี่นะหิมะมันยังบ่หลาย
ลามันเยอะมันได้แบบนี้แต่มันไม่ใช่เนินไง มันมันไม่ได้เป็นเนินมันก็เลยไม่ได้ไป
ไอ้ยะ อาไปใช่ไหมลงได้ไหมสินะ ลงได้ไหม ลูกชายจะลากนะคะลูกชายที่ฉันจะลากลงไปโอ๊ย พี่ลิฟ เดี๋ยว
หนูช่วยด้วย
เอา เออเอาไปอ่า โอเค ยันเลย ฟังไปข้างๆพี่ลิฟช้าๆนะพี่ลิฟพี่ลิฟ พี่ลิฟหยุดหยุดแม่เจ็บหลัง ไอ้เด้พี่ ลิฟ แม่เจ็บหลังหมดเลยอ่ะ โอ้หมอนี่อะไรอย่างเงี้ยเด็ด เอาแกลงไปแกลงไป
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
ค่ะ
ใส่นี้ไปด้วย
โอ้ยเออมา เอาว่างได้ไหม
ไป
เอาไป
อย่านั่งทับเยอะมันจะเป็น
เอออ่ะ
มาเดี๋ยวเห็นบิวก็ได้ค่ะ
ฮะนะเอาไว้ตรงข้างหลังแม่ไม่จะได้ไม่เจ็บหลังไม่ปวดหลังก็นั่งเลยอ้าวหมอนี่นะ เออเอาไป เล่นกันสองคน เออ
ต่อไปตอนขาขึ้นแม่จะต้อง
ดูวิวดูวิวดูวิวฮะ
ขาขึ้นแม่ต้องลากฟิลิปนะ
ฮะ อ้าวมีมีผ่านแล้วกันมีว่ากันมีลากแล้ว เออ โอ้ย ต้องรู้อย่า เร็วๆในมือแข็งเมื่อไหร่อ่ะ
เออ อืม
โอ้ยหมดแต่ลีลา เร็วหนาว นั่งได้ไหม มันไม่เอาเทียนใส่ด้วยอ่ะมันจะได้ติดเลย มันจะได้ติดเร็วขึ้นนะลูกเทียนอ่ะ ไหม
แล้วมันน้ำโค้กมาด้วยเหรอ
มาทำไมแต่เช้าเนี่ย รีบมาดูนี่ jellyfish เนี่ย แมงกะพรุนไหม มีแมงกะพรุนด้วยไหม แดดส่องภูเขาสวย อ๋อ นี่จับได้มันขั้นเลย นี่นี่มีหอยมันดูดิ นี่หอยแมงภู่เนี่ยมันชอบอยู่ตามก้อนหินนะลูก มีอยู่หอย นี่ไงหอยแมงภู่อ่ะ เออ เอาไปเป็นที่ไอ้อะไรวะ ไอ้แกงโอ้แต่มันก็ไหม้อยู่ดีโดนโดนไฟ มาเปิดนี่นี่มีหอยแมงภู่ไหมเปิดดูสิ เนี่ย เอ้าทำไม นี่หอยเบิ่ง หอยขมนี่เขาก็กินนะพี่ดิเบย หอยขมขมเนี่ย ไปใส่ละหอยแมงภู่เนี่ยหอยขมไม่ได้หอยขมตรงเนี้ย เนี่ยหอยขมเนี่ย สองตัว เอ้ย นี่ตรงนี้หอยแมงภู่มันอยู่ตรงนี้ลูก ไปเก็บมันก็เด้อ นี่นะหอยแมงภู่น่ะพี่ดิบเนี่ย หอยแมงภู่นะเนี่ยโอ้เย็น ย่างมันดู อืม อืม โอ้เอาตัวเล็กๆไหมตัวใหญ่มันจะเป็น ตัวใหญ่มันชอบเป็นมุก มือทอดถุงมือกับยายมันเย็นนะ เอาโชว์ผิดที่ อืม เออ ไหนว่าหอยอะ หอย หอยขม ขมก็มี มีหอยอะ ดูซิ หอยอะ โอ้ยเย็น เย็นมือ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง พามาดูแค่นี้ก็พอแล้วไม่ไหวหนาว อืม ทำไมเอียงกัน เออทำไมไม่ใส่หมวกเธอไม่ได้เอาหมวกมาเหรอ
มามา เฮ้ย แตะแถวก้อนหินนะ เริ่มเปิดแล้วนะหอยนั่นนั่นเริ่มเปิดแล้วล่ะ
เออ ป้าฟิลิป มือแม่นะมันเนี่ยจะแดง ไหน มันสุกแล้วบ่เออเริ่ม เริ่มเตะแล้วไง ยังไม่ไอ้นี่ เบิ่งดูฮัน แม่โอ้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  ดู ไปดูดีเหมือนกันนะฟิลิปแต่มันยังเป็นน้ำอยู่เลยอะ มันยังบ่สุกละ
เนี่ยตัวเนี้ยสุกแล้วแต่มันร้อนมากเลยตัวตัวเนี้ย
ว่างสุกก็ ตัวไหน โอ้ยก็ไม่ได้เอาช้อนเอาอะไรมา เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูสิ ตัวนี้นะโอ้ยดีอ่ะดูดี เออ ชอบไอ้หอยนอร์เวย์กลิ่นมันดีอ่ะ
แล้วก็สดไง
ตัวใหญ่ไอ้ไอ้ตัวแล้วแล้วมันไอ้นี่นะตัวมันเต็มเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่จะกินตัวนี้ตัวนี้น่ากินสุดตัวนี้น่ากินสุด
มันสด
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาให้มันร้อนๆก่อนตัวนี้แม่จะกินตัวนี้
ดูสิก้อนหินหักครึ่งแล้วเนี่ย
โอ้โหหนาวด้วยวะ ข้างหลังหนาวแต่มือร้อนแต่ หลังแม่น่ะเย็นมากเลยตอนนี้ อ๋อ หนาวใช่ปะ ถ้ามีลมมันจะมันจะโอเคอยู่นะไม่ว่ามันมันลมไปอ่ะ ชิมได้ยังเนี่ย เออ ฟืนหมดแล้วเหรอ หมดยัง
ยังยังยัง
หมดแล้วหรือไปขอคุณหนัดไป
เหลืออีกสองชิ้น
ไปขอคุณหนัดมาอีกไปถ้าเธออยากอยู่ต่อเธอต้องไปขอคุณหนัดนะ
ไม่
ถ้าหมดฟืนไม่กลับนะอ้าวหอยแม่หอยแม่
ไป หักละ
เฮ้ยเตะละ นี่นี่แม่จะชิมตัวนี้
ก้อนหินหัก
แม่จะกินตัวนี้นี่โอ้โห กินได้แล้วมั้งนี่
ก้อนหินหัก
นี่ยังวะ
อย่าหัวเราะ
เดี๋ยวอีกย่างอีกกัน ย่างตัวนี้ตรงไฟโอ๊ย ไม่ย่างตัวนี้เนี่ยแม่จะชิมตัวนี้
หนาวอ่ะวันนี้หนาวกว่าเมื่อวานอีกอ่ะ
เอาก็หนาวสิวันนี้ลบสามลบสี่
ใส่เสื้อแค่นี้ไม่พอ
แดดให้มันแดด
ใส่เสื้อแค่นี้ไม่พอ เดี๋ยวอุ่นข้างในก่อน ตอนใส่มันจะได้อุ่นๆ ให้มันอุ่นข้างใน
กินได้ยังวะโอ้ยนี่นี่ตัวนี้น่ากินนี่โอ้
อ่า
น้ำมันคือวีเบิร์ดจากเธอวะน้ำคือหลายนี่วะ เนี่ยน้ำมันไม่หมดสักทีน้ำมัน อยากให้กินอยากกินแห้งๆไป มดละหอยเละมดละ ตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้สุกแล้วกินมันก็เด้อ
ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงด้วยเพราะน้ำเกลือจากทะเลแล้ว อร่อย
ไม่มีทราย
เอ้ยก็ไม่มีเสียงมันปิด
ไม่ ปกติเก็บตื้นๆอย่างนี้แม่จะเจอมากแม่จะเจอไข่มุกแม่จะเจอทรายไงแต่นี่แบบอร่อยเลยอะ
เออ ไม่มีทราย
ไม่มีทรายเลย เดี๋ยวกินลูกนี้ก่อนนะโอ้ยร้อนเลยเดี๋ยวกินตัวนี้ก่อน เนี่ย แซ่บใช่ปะ จะเอาถังมาหาเก็บเจ้าอ้น ไม่จะเอาถังมาเก็บหอยดีๆดีกว่าวะต้องมาคนเดียวอะ ต้องเอาถังมาเก็บอะ อืม อืมแซ่บจังวะ ไม่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาวะ อืมแซ่บ แซ่บ มันหวานมันสดอ่ะ อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ขึ้นไปได้ยัง
หวานสดไปหาเก็บอีกเดี๋ยว ฟืนหมดก่อนนี่กำลังดีอยู่เลยอ่ะโอ้